Liftoff of the Falcon.
เห็นไหมครับว่าโลกรอบตัวเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน คลื่นดิจิตอลเนี่ยจะเข้ามา disrupt ทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะจมไปกับคลื่น หรือจะเปลี่ยนเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปพร้อมกับคลื่นลูกนี้ และสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยคือคำตอบ 50 ปีที่ผ่านมาคนก็พูดแต่คำว่า innovation innovation แต่ทำไม 5 ปี 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนเลิกพูดคำว่า innovation แต่คนใช้คำว่า disruption มากขึ้น disruption เนี่ยมันคือการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีทำและสร้างสิ่งใหม่ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกนี้มาก่อน แต่สิ่งใหม่เนี่ยมันมาแทนที่สิ่งเก่าได้เลย การมาของไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการมานั่งพัฒนาเทียนไขอย่างต่อเนื่อง ถ้าเรานั่งพัฒนาเทียนไขทุกวันเนี่ยยังไงก็ไม่เกิดไฟฟ้า
Their advice is
Coronavirus.
โควิดเนี่ยมันเป็นตัวเร่ง disruption ให้เกิดขึ้น
เดี๋ยวนี้คนอาจจะเดินห้างน้อยลงนะครับ ก็ไป online shopping กัน
หลังจาก New Normal เนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็น lazy economy แล้ว ก็คือคนอยู่บ้านทำอะไรก็ได้ เช่นเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเราต้องไปที่สาขาธนาคารเพื่อทำธุรกรรม ช่วงนี้เนี่ยธนาคารปิดไปเยอะมากเลยตามสาขา การโอนเงินข้ามประเทศหรือโอนเงินหาเพื่อนเนี่ยคุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก คุณแค่ต้องมีอินเทอร์เน็ต
พวกเราทุกคนเนี่ยใช้ Digital Currency มาตั้งนานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการโอน game item โอนดาบ10เล่มระหว่างกันให้กับเพื่อนเนี่ย การโอนเงินผ่าน PayPal Mobile Banking App เนี่ย พวกนี้เราเรียกว่า Digital Currency แต่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันคือ Centralized Digital Currency แปลว่า Digital Currency พวกนี้เนี่ยมันถูกควบคุมได้ด้วยแบงก์ใดแบงก์หนึ่งหรือรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งเนี่ย
อย่าง US ดอลลาร์เนี่ยเขาสามารถพิมพ์แบงก์ออกมาได้ไม่อั้น เพราะฉะนั้นคนที่ hold US ดอลลาร์เนี่ยเงินสกุลนั้นมันสามารถด้อยค่าไปได้ทุกเมื่อ
คริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็คือสกุลเงินดิจิทัลซึ่งไม่มีตัวกลาง
จะอยู่ในอินเทอร์เน็ตเท่านั้นบนโลกออนไลน์เท่านั้นไม่มี physical ที่สามารถจับต้องได้จริง
Bitcoin เนี่ยเป็นตัวแรกที่เป็น decentralized digital currency เป็น digital currency ที่ไม่มีใครสามารถที่จะควบคุมมันได้
การไม่มีตัวกลางเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น
ผมมองว่า นี่คือโอกาสแล้วก็มองว่า ในอนาคตทุกๆคนสามารถที่จะ ส่งต่อมูลค่ากันผ่านบล็อกเชนหรือผ่าน digital token ได้
Bitkub เนี่ยครับเป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยตอนนี้นะครับ
ที่เรารวมตัวกันมาได้เนี่ยจริงๆแล้วเรามองว่าประเทศชาติเนี่ยพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยเป็นของคนไทยใช่ไหมครับแต่พื้นแผ่นดินทางดิจิทัลเนี่ยมันไม่ใช่ของเราแล้วนะครับ
Bitkub Exchange เนี่ยก็คือศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับประเภทพวก Bitcoin Ethereum XRP อะไรต่างๆเสมือนสะพานระหว่างโลกเก่าไปโลกใหม่
หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือต้องสร้างสะพานให้คนสามารถที่จะข้ามจาก physical world ไปสู่โลกดิจิทัลได้ ที่สำคัญมากก็คือสะพานนี้ต้องแข็งแรงทั้งสองด้าน ฝั่งของโลกเก่าเนี่ยเราก็ต้องทำให้กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ฝั่งของขาของโลกใหม่ก็ต้องแข็งแรงเหมือนกัน เราต้องคิดค้นสิ่งใหม่ ๆ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ Decentralized Digital Currency มันฟังก์ชันได้ด้วยตัวของมันเองโดยที่ไม่มีตัวกลางเนี่ยก็เพราะว่าเทคโนโลยีหลังบ้านเนี่ยเราเรียกมันว่า blockchain
บล็อกเชนเนี่ยเป็นฐานข้อมูลแบบกระจาย
ข้อมูลมันจะถูกกระจายนะครับไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องต่างๆ ที่อยู่ในเครือข่ายร่วมกัน ทุกเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ถูกจัดเก็บเนี่ยก็จะเชื่อมั่นข้อมูลนั้น มีการตรวจสอบข้อมูลร่วมกัน
ในการทำเช่นนี้มันสามารถลด cost ได้มหาศาล Bitkub Blockchain Technology
เป็นบริษัท Blockchain Service Provider เราเป็นทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นทีมผู้พัฒนาเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ
ถ้าเทียบง่ายๆคือเป็นคนที่สร้างตึกใน Digital Economy อันใหม่ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามี Internet of Information เราสามารถที่จะ Digitize ข้อมูลทุกชนิดเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ได้แล้ว พอบล็อกเชนมันมาเนี่ยเราสามารถที่จะ Digitize นะครับหรือเราเรียกว่า Tokenize
การ tokenization เนี่ยก็คือการเอาสิ่งต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นของที่มีมูลค่าเนี่ยเข้ามาบรรจุอยู่ในโลกบล็อกเชนนะครับให้มันมาอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลครับ
เราสามารถที่จะอัปโหลดมูลค่าทุกชนิดเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ได้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองโฉนดบ้านที่ดิน
หรือแม้กระทั่งชื่อเสียง
Bitkub Blockchain Technology เนี่ยได้ build loan origination platform ให้กับสตาร์ทอัพที่อเมริกา ปกติแล้วเนี่ยคนที่ไปขอกู้ซื้อบ้านต้องใช้เวลา 45 วัน ตอนนี้เนี่ย process ในการขอกู้เหลือ 20 วัน
ลดกระบวนการในการทำงานนะครับ ช่วยให้เกิดการนำข้อมูลนะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นครับ
บริษัทที่ 3 ของเราคือ Bitkub Academy
Bitkub Academy เนี่ยเปรียบเสมือนแผนที่ในการนำทางคนมาสู่ยุคดิจิทัลในโลกใหม่
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือจะเป็นคนบอกว่าควรจะข้ามสะพานนี้ให้ปลอดภัยยังไง
ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้มันไม่ได้สัมผัสมันก่อนเนี่ยคุณอาจเสียโอกาสในการใช้มัน เพราะในยุคถัดไปเนี่ยคนจะเริ่มหันมาเปลี่ยนจากแบงก์กระดาษกลายเป็นคริปโตเคอเรนซีหมดแล้ว
โลกอนาคตมันเปลี่ยนแปลงไวครับ เราต้องเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม
การเข้าถึงโอกาสทางด้านสังคมหรือธุรกิจเนี่ยมีความสำคัญมากสำหรับการพัฒนาของโลก
Bitkub อยากให้ทุกคนเข้าถึงสิทธิพิเศษได้อย่างเท่าเทียมกันนะครับ
ให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีตัวนี้ครับได้ง่ายขึ้นครับ
Bitkub จะมาช่วยคืนอำนาจในการเงินให้แก่ทุกคน
เราอยากที่จะเป็นฟันเฟืองสำคัญในการผลักดันการปฏิวัติวงการการเงินครั้งใหม่อีก